สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสนำเป็นเซตปากกาสี My Color 2 นะคะ เป็น Limited Edition มารีวิวให้ดูกันค่ะ เบสเนี่ยเป็นคนที่เป็นสาวก ตัว My Color นะคะ สาวกแบบมาก ๆ เลยนะ เบสซื้อตั้งแต่ My Color แรกออกมาเลยอะค่ะ แล้วก็มีชุดแรกมีประมาณ 3 ชุดเลย ก็คือจะซื้อแบบแท่งแยกมาซื้อเป็นชุดมานะคะ แล้วก็จะซื้อเพิ่มหลังจากที่หมึกแบบเริ่มแห้งเริ่มจางไปบ้างแล้วนะคะ ส่วน My Color 2 เนี่ย ตอนที่ออกมาเป็นรุ่นปกตินะคะ เบสก็มีการซื้อเป็นชุดมาเหมือนกันค่ะ1ชุด แล้วก็มีการซื้อแท่งแยกมาเช่นเดียวกันนะคะ จนครบคอลเลกชันเลยนะ แล้วก็รวมถึง My Color Two Tone ด้วยค่ะ ที่เบสได้ทำการรีวิวออกช่องไปเช่นเดียวกันนะ ตัวนั้นเนี่ยเบสก็มีครบคอลเลกชันเช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อ My Color 2 ค่ะ ออกตัว Limited Edition มา แม้ว่าสีเขาเนี่ยจะเหมือนกับตัว My Color 2 ที่เบสเคยมีนะคะ แต่ว่าเบสก็อยากจะสะสมในส่วนของที่มันเป็นลวดลายนะคะ ที่ตัวแท่งเขาไว้ด้วยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเบสเห็นเขาโชว์ในตู้กระจกนะคะของ B2S และรู้สึกว่าอยากได้มากๆเลยก็ตัดสินใจที่จะเดินผ่านแล้วก็สอยมาเลยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเบสเนี่ยไม่ได้ใช้ปากกาสีมานานมากๆแล้วนะคะ คือข้างหลังมันเนี่ยเบสใช้ iPad เรียนเนาะพอเห็นปากกาสีแล้วรู้สึกว่ามันเกิดการชั่งใจไงเอ้ยซื้อดีไม่ซื้อดีซื้อดีไม่ซื้อดีซื้อมาจะได้ใช้ไหม แต่เรามีความรู้สึกว่าก็เรายังคงมีใจรักในเครื่องเขียนอยู่อะ ก็เก็บไว้ครอบครองเอาไว้เฉยๆ ถึงไม่ได้ใช้ก็น่าจะสบายใจกว่านะคะ เป็นความสบายใจส่วนตัวนั่นเองค่ะ ก็มาอยู่ในมือเบสแล้วนะคะ สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ ครบ 40 สีเลยทีนี้นะคะ เรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะคะ ถามว่าราคาตัวนี้เนี่ยชุดละเท่าไหร่นะคะ 1 ชุดเนี่ยเบสซื้อมาในราคา 680 บาทค่ะ เป็นราคาที่ 44 680อะเบสว่าถูกอยู่นะคะ ไม่สำหรับเบสเบสว่าไม่แพง เพราะว่าถ้าเราลองเฉลี่ยหลายแท่งแล้วมันจะไม่เท่าไหร่เองนะ ตัวเนี้ยก็คือประมาณแท่งประมาณเท่าไหร่15 บาท 20 บาทประมาณนี้นะคะ เบสก็จำไม่ได้แล้วเคยคำนวณสมัยซื้อใหม่ๆเนาะแล้วเบสก็มีการแบบติดสติกเกอร์ตกแต่งนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วเบสก็รู้สึกว่าทำให้เบสเนี่ยย้อนกลับไปคิดถึงสมัยประถม ที่เบสเนี่ยมีสีไม้นะคะ แล้วเวลาเพื่อนยืมเนี่ยจะต้องเก็บคืนเข้ากล่องสีให้ถูกต้องด้วยไม่งั้นเนี่ยมีโกรธมีเคืองนะคะ เพราะว่ามันก็จะไล่สีออกมาสวยงามแบบนี้นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วกันนะคะ ว่าเจ้า Limited Edition ของ My Color 2 เนี่ยเขาทำออกมายังไงเนาะแพ็กเกจเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มาในแพ็กเกจใสๆนะคะ แต่จะไม่มีสติกเกอร์ Duffy and Friends แบบนี้นะเบสเอาติดเองนะคะ แล้วเขาก็จะเขียนว่า My Color 2 ตรงนี้นะคะ ให้เราได้เห็นพร้อมกับรูปประกอบว่าเอ้ยในนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น season ต่างๆนะคะ เช่น ฤดูหนาวค่ะ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองค่ะ ส่วนล่างสุดนะคะ เขาก็จะมีเขียนว่าในนี้เนี่ยมีสีอะไรบ้าง คือสวยงามมากๆเลยนะคะ มีการไล่สีให้ได้เห็นเลยสวยมาก และที่สำคัญนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยพลิกเข้าไปด้านล่างกล่องนะคะ ด้านหลังนะคะ ขออภัยค่ะ พลิกเข้าไปด้านหลังของกล่องเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นชื่อสีต่างๆนะคะ พร้อมกับลวดลายสวยงามมากๆเลยนะ เช่นตัวนี้เนี่ย Winter นะคะ ข้างบนเป็น Winter Winter Wonder แล้วก็มี Hello Summer นะคะ มี Spring Blossom ค่ะ แล้วก็ Autumn Foliage เนาะตัวนี้นะคะ ก็จะได้เห็นว่าเป็นสีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เขาก็มีการแยกโซนเอาไว้นะคะ ก็คือลายไหนเนี่ย สีไหนเนี่ยอยู่ในลายไหนเนี่ยเขาก็ทำการแยกโซนเอาไว้เป็น 4 โซนนะ ก็จะอยู่ติดๆกันนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากตัว Winter Wonder ก่อนเลยนะคะ ก็จะมีเป็นโซนนี้ค่ะ Winter Wonder นี่ จะเป็นโซนของสีฟ้านะคะ สีฟ้าไล่มาจนถึงสีเทาตรงนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลย คือเขาก็จะมี 2 หัวเป็นปกติของ My Color เขาเลยนะคะ เดี๋ยวไปทำการขีดให้ดูทีหลังเนาะ แล้วก็ลวดลายของแท่งเขาเนี่ยเดี๋ยวไปขออนุญาตหยิบให้ดูสัก 2 แท่งละกันนะคะ ขอเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ กับสีน้ำเงินดีกว่าเนาะ น้ำเงินนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ย น้ำเงินนี้มีชื่อว่า Soft Blue หรอ ทำไมเป็น Soft Blue ล่ะ อันนี้แอบงงเหมือนกันนะคะ ใช่ปะมันคือ Soft Blue ไม่ใช่ Soft Blue Soft Blue คือตัวนี้หรอ ตัวนี้คือสีอะไรอะ่ะ เออเบไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดู จะมี Ultramarine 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 Light หรือเปล่าอันนี้ เออ จะมี Ultramarine Light แล้วก็จะมี Soft Blue งงเหมือนกันนะคะ ส่วนสีนี้นะคะ จะเป็นสีที่ชื่อว่า อันนี้สีนี้ชื่ออะไรเนี่ย น่าจะเป็น Sky Blue นะคะ สีนี้ เออ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ตัวแท่งนะคะ เขาก็จะมีลวดลายเป็น feel แบบฤดูหนาวนะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ มีความเป็น winter มาก ๆ เลยนะคะ ตัวลายเขาก็จะอยู่รอบๆนะคะ รอบๆ ตรงนี้ ก็เพิ่มความสวยงามให้กับ My Color นะคะ อีกระดับหนึ่งเลย ส่วนลักษณะของเขาทุกอย่างเนี่ย ตัวสีตัวอะไรเนี่ย เนื้อสีเขาก็จะเหมือนกับ My Color 2 ทั่วๆไปเลยค่ะ ก็จะมี 2 หัวนะคะ มีหัวใหญ่ที่เป็นหัวเมจิกแบบนี้นะ เดี๋ยวเบสจะขีดให้ดูนะคะ หัวใหญ่ที่เป็นหัวเมจิกแบบนี้นะคะ หัวหนึ่งแล้วก็จะมีหัวเล็กนะคะ อีกหัวหนึ่ง แบบนี้ก็เหมาะสำหรับทั้งจด letter นะคะ หรือว่าจะใช้วาดรูปก็ได้นะคะ ระบายสีก็ได้ ใช้เน้นขีดเส้นใต้ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยนะคะ ไม่ค่อยแนะนำอัดไปทางห้ามด้วย ก็คือห้ามเอาไปไฮไลท์นะคะ เพราะว่าสีตัวนี้เนี่ย เนื้อสีเขาจะไม่เหมือนกับไฮไลท์เนาะพอป้ายไปปุ๊บเนี่ย มันจะบดบังตัวหนังสือนะคะ ในขณะที่ไฮไลท์เนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นสีออกบางๆหน่อยนะคะ ก็จะตอนนั้นก็จะไม่บังหนังสือเนาะ ส่วนในเรื่องของชื่อสีเนี่ยเบสก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยสีตัวอย่างสีมันก็คล้ายๆกันหมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูโซนต่อไปกันบ้างนะคะ เป็นโซนนี้เลย เป็นโซนของสีม่วงนะคะ ไล่มาจนถึงสีชมพู โซนนี้เนี่ยมีชื่อว่า Spring Blossom นะคะ ก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะออกแนวเป็นแบบ feel แบบดอกไม้ดอกไม้นะคะผลิบานออกมานะเบสขออนุญาตเลือกเป็นสีชมพูอ่อนที่สุดเลยนะคะ สีนี้เนี่ยคือสี Soft Pink นะคะตัวนี้ กับอีกสีหนึ่งนะคะ ขอเป็นสีม่วงสุดได้ไหม ม่วงเข้มสุดเหรอ ตัวนี้แล้วกันค่ะ Red Purple ค่ะ เบสชอบมากเลยนะคะ สีนี้ Red Purple Soft Pink กับ Red Purple นะคะ เขาก็จะมีลายดอกไม้นะคะ รอบๆเลย สวยงามมากๆเลยนะคะ คือทุกแท่งเขาเนี่ยก็จะเป็นลายเดียวกันหมดเลยนะคะ คือเป็นลายดอกไม้นะคะเอาให้เห็นไหมสวยงามมากค่ะทุกคน เราเบสชอบมากเลยนะคะ ชอบเขาแบบเก็บเขาไว้ในกล่องแบบนี้ รู้สึกว่าเรามองแล้วมันทำให้น่าใช้มากกว่ายัดๆนะคะ แต่บางทีเนี่ยเพื่อความสะดวกในการใช้ก็อาจจะมียัดบ้างเวลาแบกไปข้างนอกอะไรแบบนี้นะคะ ด้านล่างของเราเนี่ยหมดเรียบร้อยนะคะ เรามาดูส่วนของด้านบนกันบ้างที่ซ้อนอยู่นะคะ ด้านบนนี่เราเริ่มจากฝั่งนี้เลยค่ะ สีเขียว สีเขียวของเรานะคะ เป็นโซนของที่ชื่อว่า Hello Summer นั่นเองค่ะ ก็เป็นฤดูร้อน ฤดูร้อนนะคะ สีก็จะออกแนวแบบโซนเขียวเหลืองนะคะ ประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเบสจะให้ดูสีนี้เบสชอบสีนี้มากเลยนะคะ สีนี้น่าจะเป็นสีที่ชื่อว่า น่าจะเป็น Emerald ว่า Emerald Green หรือเปล่า Emerald Green เอ๊ะไม่ใช่สิ Emerald Green คือสีนี้ สีนี้คือ Emerald Green สีนี้คือเขียวอะไรอะไม่แน่ใจว่าเป็น Blue Green หรือเปล่านะคะ ตัวนี้ ใช่ไหมเอ่ย คือสีมันมีความคล้ายกันมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็อีกตัวนึงนะคะ ขอสีที่มันชัดๆหน่อยนะคะ เบสชอบสี Yellow Orange ค่ะ Yellow Orange คือสีนี้นะคะ เป็นสีที่ถ้าเป็นของตัวซิกนะคะ เขาน่าจะเรียกว่าอะไรอะ เป็นสีเหลืองเข้มมากกว่านะคะ เราก็ไม่รีวิวเครื่องเขียนนานมากๆเลย Deep Yellow หรือเปล่า ตัวนี้เขาเรียกว่าสีอะไร เป็นสีแบบสีเหลืองที่มันเข้มขึ้นมานะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยใน My Color เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสี Yellow Orange ค่ะ ก็คือเป็นสีเหลืองออกแนวส้มๆนะคะ ในโซนของHello Summer นะคะ เขาก็จะเป็น feel เหมือนกับใบไม้ดอกไม้แล้วก็มีอะโวคาโดใช่ไหมใช่อะโวคาโดหรือเปล่า รอบๆตัวแท่งเขานะคะ สวยมากเลยนะทุกคน คือเบสชอบมาก ๆ เลยนะคะ ก็ชอบพอๆกับคอของ Toy Story ที่เบสเคยใช้นะคะ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยจะไม่ใช่ My Color เนาะ น่ารักมากเลยตัวนี้นะ ต่อไปนะคะ โซนสุดท้ายแล้วนะ ก็จะเป็นโซนของ Autumn Foliage ค่ะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีโซนที่เป็นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่อันไหนเอ่ย เริ่มตั้งแต่นี่เลยค่ะ สีเนื้อนะคะ สีเนื้อไปจนถึงสี olive brown อะค่ะ ก็คือสีน้ำตาลนะ ชื่อสีเพราะมากเลยนะคะ สี olive brown เบสขอเป็นสีนี้แล้วกันค่ะ เบสชอบมากเลยนะคะ เป็นสีไวน์ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ขอเป็นสีนี้แล้วกันชื่อสีอะไร Vermilion นะคะ ตัวนี้ เป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ตัวนี้เนี่ย Autumn นะคะ Foliage ก็จะเป็น feel เหมือนกับใบไม้ร่วงนะคะ เป็นแบบนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นใบไม้ร่วง เป็นรูปต่างๆ มีดอกไม้ร่วงนะคะ ใบไม้สีแดง งามมากๆเลยนะคะ ก็เป็นชุดสีนะคะ ที่เบสรู้สึกว่าควรจะมีไว้ในครอบครองมากๆเลย ยิ่งใครรู้สึกว่าอยากจะหาแรงบันดาลใจในการจด letter แล้วแบบหนูไม่รู้ว่าหนูจะหาแรงบันดาลใจจากไหนเลยมีความขี้เกียจไปหมดเลยนะคะ สีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะใช้อยากจะจด letter นะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยจำได้มากขึ้นด้วยนะคะ ก็เบสตั้งแต่มีตัวนี้มาเนี่ยเบสก็อยากที่จะใช้สีมากขึ้น แล้วก็ให้เวลากับการอ่านหนังสือใช้เครื่องเขียนมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่ามันดึงดูดให้เราใช้จริง ๆนะคะสำหรับตัวนี้เนาะก็ใครนะคะที่สนใจก็สามารถไปดูได้นะคะ ก็จะมีทั้งเป็นตัว limited edition แบบนี้นะ เป็น season ต่างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นลายปกติก็มีก็สามารถไปดูได้นะคะ ที่ร้านเครื่องเขียนชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น B-Trend นะคะ B2S หรือว่าตามสมใจร้านเครื่องเขียนทั่วๆไปเนี่ยก็น่าจะมีขายตัวนี้นะคะ สามารถไปดูได้เลย ก็มาเป็นเจ้าของมาครอบครองเขาด้วยกันเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเบสต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูว่าเบสเนี่ยจะมารีวิวอะไรค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย